สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้ว ตามหัวคลิปเลยคลิปนี้ไม่ใช่รีวิวเนาะคลิปนี้เป็นมาโชว์ของเนาะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคลิปอันไม่ใช่ unbox หรอกมาโชว์ของแล้วกัน ถ้าใครจำได้หรือติดตามตั๊กมานะปีที่แล้วเนี่ยตั๊กก็ทำคลิป Pride Month เนาะโชว์ของที่ออกในช่วง Pride Month ให้ดูเนาะมาปีนี้ก็ทำอีกเนาะก็มีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชิ้น ก็เลยอยากจะโชว์ของที่มันออกในช่วง Pride Month ให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวรวมมาให้ดูว่าตั๊กมีตัวอะไรบ้างบอกเลยว่าปีนี้ส่วนใหญ่เสื้อผ้าทั้งนั้นเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันสำหรับคลิปนี้เนาะโชว์ของเดือน Pride Month อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเดือนมิถุนาของทุกปีก็จะเป็นเดือน Pride Month เนาะดังนั้นแบรนด์ต่างๆเขาจะออกสินค้าของเดือนพิเศษเป็นเดือน Pride Month ออกมาเยอะแยะมากมาย วันนี้เรามีประมาณ สี่ ชิ้นนะเดี๋ยวมาให้ดูว่า ปีนี้เรามีอะไรบ้างนะอ่ะเริ่มแต่อย่างแรกเลย ซื้อมานานแล้วยังไม่ได้แกะเลย ต้องบอกว่ายังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเห็นปะ มารอ unbox แกะให้ทุกคนดูแน่นอน Apple ก็ทุกปีเขาก็จะบอกเอ่อจะออกสายพิเศษของ Apple Watch ที่ฉลองเดือน Pride Month มาทุกปีอยู่แล้วสำหรับปีนี้รู้สึกว่าจะมีรุ่นเดียว บางปีก็จะมีประมาณ สอง รุ่นหรือสองประมาณ สอง รุ่นเนาะแต่ปีนี้มีมาแค่รุ่นเดียวเนาะสำหรับตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัวสายแบบเออน่าจะเป็นสายแบบสปอร์ตป่ะ ตรงนี้เขาเรียกสายแบบสปอร์ตมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย sport band เนาะแล้วก็ตรงคำว่า Apple ตรงนี้ก็จะจะกลายเป็นสีรุ้งเนาะจะกลายเป็นสีรุ้ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Apple is proud to financial support แอล จี บี ที คิว plus advocacy organization working to bring about the positive change เนาะอ่ะอย่างใครรู้ว่าทิมคุกเขาก็จะเป็น แอล จี บี ที คิว plus เหมือนพวกเราอะเนาะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะอันนี้ไม่ได้แกะอะไรเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยแล้วกัน ขออนุญาตเนาะ Apple ก็จะแกะตรงนี้เนาะถือว่า unbox ไปพร้อมกันแล้วกันเนาะนี่จะเป็นครั้งแรกนะที่เห็นว่าตัวผลิตภัณฑ์ข้างในเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ปีนี้เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ออกมาตรงนี้เนาะก็จะตรงนี้ Apple Watch ตรงนี้เอ่อคำว่า Apple Watch ตรงนี้ก็จะเป็นสีรุ้งเหมือนกันเนาะอ่ะเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะเจอสายเออสายอันนี้ต้องบอกว่าเขามีให้สองไซส์นะเป็น S M กับ L M กับ L อันนี้เป็นสาย เอ็ม แอล เนาะอ่ะถ้าใครซื้อ Apple Watch ก็จะรู้ว่าเขาปกติเขาจะมีสายสำรองให้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ปัจจุบันเขาจะไม่มีแล้วเขาก็จะมีแค่สองอันอันนี้เนาะแล้วก็แกะออกมาเนาะ ก็ตรงนี้มีความพิเศษตรงที่เอ่อตรงเนี้ยกระดุมตรงเนี้ยเขาจะมีคำว่าอ่านอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง จะพิเศษตรงที่มีคำว่าเอ่อ อะไรเนี่ย Design with Pride เนาะจะเขียนตรงนี้อยู่ สายเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะเป็นสายสปอร์ตเนาะเป็นสายสปอร์ตหรือเป็นสาย sport band เนาะ เอ่อของตัวสั้นด้านนี้ก็จะเป็นจุดๆเป็นจุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวเนาะส่วนด้านบนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีออกโทนม่วง น้ำเงินเขียวเหลืองอะไรเงี้ยเนาะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไงจะใส่กับ Apple Watch ให้ดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบ Apple Watch ก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ดูมาอันนี้เป็นของ Apple Watch ของปี Pride เหมือนกันนะของปีไหนจำไม่ได้ละเออขออนุญาตถอดออกก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะใส่ของปีนี้ให้ดูเนาะว่าเอาใส่ออกมาแล้วเป็นจะเป็นยังไงของตั๊กจะเป็น Apple Watch หกเนาะจะเป็น Apple Watch หกสีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงิน เอออ่ะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เนาะ เออสวยนะเออมีความสวยอยู่เออมีความสวยอยู่ เนาะอ่ะเดี๋ยวใส่บนมือให้ดู ของปีนี้ต้องบอกว่าก็สวยอ่ะอืมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่อ่ะพออยู่บนข้อมือแล้วเป็นแบบนี้ เห็นไหม สวยนะประทับใจเออสวยดีคือถามว่าปีนี้ก็ทำสวยสำหรับตัวเอ่อ Apple Watch เอ่อสาย Apple Watch Sport Band ที่เป็นเดือน Pride เนาะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเวลาใส่แล้วออกมาหน้าตาเป็นประมาณยังไงเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปเลยดีกว่าชิ้นต่อไปเอาที่อยู่บนตัวก่อนเลยละกันเนาะนี่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของ Adidas อ่ะ Adidas เนาะอ่ะ Adidas เขาก็จะออกมาทุกปีเหมือนกันมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเนาะแต่ปีนี้นะแต่ไม่ได้ซื้อรองเท้าเพราะว่าตักว่ามองว่าปีนี้รองเท้าไม่ค่อยสวยรู้สึกว่ารองเท้าเขาจะออกมารู้สึกสองรุ่นมั้งหรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะก็ไม่ถูกใจแต่มาถูกใจเสื้อตัวนี้เนาะตัวนี้เขาจะเขียนคำว่า love love unity ใช่ป่ะ unity ใช่ป่าวะเออไหนเอาอ่านสิ love unite เออ love unite ไม่ใช่ love unity นะ love unite เนาะอ่ะก็คือรวมเป็นหนึ่งเดียวใช่ป่ะ unite แล้วก็ตัวอักษรก็จะไปเล่นเป็นสี แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นแหละเนาะก็คือสีรุ้งเนาะ สีเขาทำสวยเออแล้วก็ใส่สบายดีสำหรับตัวนี้สึกประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเนาะเดี๋ยวไงตักถ่ายรูปให้ดูทีแล้วกันเนาะตักถ่ายรูปไว้เนาะก็ตัวนี้จะเป็นออกเป็นเสื้อเสื้อที่ออกกำลังกายอ่ะก็ตรงนี้ก็จะเว้าเยอะนิดนึงเห็นป่ะอ่ะก็จะมีความเว้าเยอะนิดนึงเนาะตามตามสไตล์ของเสื้อที่มันเป็นเสื้อออกกำลังกายแต่ตักซื้อ ซื้อมาเนี่ยตักจะซื้อมาใส่นอนเนาะก็ประมาณนี้นะอ่ะให้ดูนิดนึงประมาณนี้เนาะอ่ะเห็นป่ะ ก็ใส่แล้วพอดีตัวไซส์เขาเยอะด้วยนะอันนี้ที่ตักใส่นี่ตักใส่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เนาะ สอง เอ็กซ์ แอล ใส่แล้วก็สบายดีเนาะไม่ได้รู้สึกคันรู้สึกอะไรเงี้ยก็ใส่สบายดีสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นตัวของ Adidas เนาะอ่ะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังหนึ่งเห็นป่ะตรงนี้เขาชื่อว่า Pride อะไรเนี่ยเห็นป่ะ Unisex ราคายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเอ่อเก้าร้อยอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนาะแล้วก็เขาก็จะมีรู้สึกว่าเขาจะร่วมดีไซน์กับคนเนี้ย Rich อะไรเนี่ยเออถ้า ใครรู้จักก็บอกด้วยแล้วกันนะเห็นป่ะเนี่ย Rich อะไรเนี่ยเนาะแล้วก็ตักไซส์ใช้ใส่เป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล อืม ประมาณนี้ ต่อไปชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามนี่พิเศษนิดนึง ชิ้นที่สามนี่คือไม่อยู่กับตัวละ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกวิดีโอให้ดูแล้วกันนะระหว่างที่พูดเนาะ ชิ้นที่สามเป็นเสื้อเหมือนกันเนาะ เป็นเสื้อของแบรนด์แบรนด์ดีไซเนอร์ไทยก็ก็คือแบรนด์ Painkiller เนาะ เพนแบรนด์ Painkiller หลายๆคนน่าจะรู้จักแหละ ราคาเขาก็ไม่ได้แพงมาก ตัวนี้ไม่ได้อยู่กับตักแล้ว พอดีตักซื้อให้คุณแฟนเนาะ ก็นั่นแหละที่แทรกวิดีโอให้ดูก็จะเป็นตัวสีดำเนาะ เป็นตัวเสื้อรุ่นนี้เขาจะมี Painkiller เนี่ยเขาออกมาหลายรุ่นเหมือนกันนะสำหรับตัว Pride Month เนาะ แต่ถูกใจรุ่นนี้ รุ่นนี้ที่เห็นเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดสองสีสีดำกับสีขาว แต่ว่าลายเหมือนกัน แต่พื้นสีเสื้อไม่เหมือนกันดำกับขาว ที่ตักซื้อให้คุณแฟนก็จะเป็นเอ่อสีดำเนาะ แล้วก็ตรงหน้าอกจะเขียนโลเอ่อคำว่า Painkiller ที่เป็นสีรุ้งเนาะ ตัวนั้นก็สวยอ่ะที่ให้ให้เขาไปแล้วเนาะ ตัวนั้นก็สวยราคาประมาณ พันหนึ่งร้อย หรือ พันสองร้อย นี่แหละตัวนั้น ก็อันนั้นเป็นชิ้นที่สามเนาะสำหรับ Pride Month เดือนนี้ที่ตักซื้อมาเป็นของสำหรับเดือน Pride Month ชิ้นที่สามเนาะก็ประมาณนี้ ส่วนต่อไปชิ้นที่สี่เนาะชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายละคลิปนี้ไม่ยาวก็ยังอยู่กับตักตัวนี้ซื้อให้ซื้อให้ตัวเองเนาะเดี๋ยวไงจะแทรกวิดีโอให้ดูด้วยละกันนี้อันนี้ยังไม่ได้ซักเลยนะอ่ะเป็นเสื้ออีกเช่นเคยบอกแล้วว่าปีนี้ได้เสื้อเยอะมากเป็นเสื้อผ้าหมดเลยเนาะแทบจะไม่มีรองเท้าหรืออะไรอย่างอื่นเลยเนาะตัวนี้เป็นแบรนด์ Converse Converse เขาก็มี Pride หลายชิ้นเหมือนกันแต่ตักซื้อมาเป็นตัวนี้ อ่ะตัวนี้ราคา เป็นรุ่น Pride มันนะราคาเดี๋ยวให้ดูราคาตามปกก่อน อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะไซส์ เอ็กซ์ แอล ราคาตามป้ายนี่คือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเนาะหนึ่งพันเก้าสิบ บาท เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดเนาะเขาจะเป็นเสื้อสีดำเนาะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์อะไรสักอย่างตรงเนี้ยเป็นสีรุ้งเห็นป่ะนี่คือด้านหน้า ยังไงตักแทรกวิดีโอให้ดูด้วยนะตักใส่วิดีโอไว้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเขียนคำว่า Converse ก็จะเป็นสีลายเส้นเป็นสีรุ้งเหมือนกัน ตัวนี้ก็ลองใส่แล้วแหละก็สบายดีเนาะสบายค่อนข้างจะสบายผิว ผ้าก็ค่อนข้างดีเนาะก็เขาจะเป็นรุ่น Pride เหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนชื่อรุ่นมาก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ใส่สบายเนาะมีหลายไซส์แต่นี่คือไซส์ใหญ่สุดแล้วคือก็ตักใส่ได้อะถ้าใครอ้วนประมาณตักก็ใส่ได้แหละคลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ละกันนะ ถือว่าเป็นคลิปที่มาโชว์ของของเดือน Pride Month ให้ดูละกัน ก็จะเห็นว่าปีนี้ส่วนใหญ่เสื้อผ้าหมดเลย สาม ตัว มีสาย Apple Watch อีกอันหนึ่งก็จริงๆ มันยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะในเดือน Pride Month ที่เขาออกมา ซึ่ง ช่วงนี้รักถ่ายอยู่นี้ก็ยังเป็นเดือน Pride Month เดือน หก อยู่เนาะก็ใครสนใจชิ้นไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้ หรือใครมีสินค้าชิ้นไหนที่ออกมาเดือน Pride Month แล้วสวยน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ละกันอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันเนาะสั้นๆเนาะเหมือนเดิมรักการชอบการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ด้วยนะครับแล้วก็ช่องตักมีปุ่ม Super Thanks แล้วเนาะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับดังนั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ